ซื้อหน่อซื้อหน่อไปกิน
ซื้อหน่อ หน่อสร้างอะ
นะคะ
มาฟัง
ไว้คั่วนั่น
อันนั้นหวานเนาะอันนั้นอ่ะอันใหญ่ๆนั่น
นะ นี่
อันนี้หน่อหวาน
นี่หน่อ
หน่อหวาน
เอาไปแกงใส่กระดูกไอ้นี่นี่
หวานเออเนี่ย
เนาะ
เอออันนี้
ก็โล60เหมือนกันนะ
เออเขาซื้อมาดู
โล 50 ก็ได้ค่ะเอานี่โล
อร่อยอะ
ไงค่ะ
นี่โลเนี่ย
หน่อหวาน ผักสดๆ
เหมือนกันแหละราคาเดียวกัน หน่อหวานนี่ขึ้นหวานเหมือนกันอ่ะ
แจ่วหวานเจม
อันนี้หน่อหวาน
ใส่ตลาดค่ะนี่ อยู่ที่ตลาดป่าเหมิดนะคะ
โล
นี่นะคะ น่าจะแบบเขาน่าจะเข้าตั้งแต่เช้านะน้องวะ ตี 5ตอนเช้า ก็เลยตอนนี้ก็ เงียบๆไว้เนาะ อุ้ยเห็ด
ตัวไม่ใส่
อันนี้เคยเห็นเขาขายนะ
ไว้หน่อย
เห็ดหรือเปล่าคืออะไรอ่ะ
สูงนะ
อันนี้คือเห็ด
เออเนี่ยก็เลย
อะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเห็ดสั้นเหรอ
เอาเนี่ยอันว่าแถว
เนี่ยอันนี้เป็นสั้น
อันนี้เอาแกงเห็ดต้มไงนั่นน่ะ
อ๋อเห็ดตบ
นั่นน่ะ
ส่วนราคาที่ไหนเนาะ
130
เอาเหรียญให้หน่อยเหรียญเราเยอะ
จ้ะเอา
<laughs> เหรียญบาท
มัน
เยอะ
ทะเลเหรียญมันนี่
มันก็ต้องการท่อนแบบนี้นะ
ใช่เนาะ
อืม
แกงตามองอะไรนะ
เออเอาไป
จ้ะ อยากลองชิมดูอ่ะ อันเนี้ย
เนี่ยหนอเราก็มีแล้วปลาร้าก็มีอะไรก็มี
เนี่ยหมอน่ะน้อง
เห็ด
เห็ดอ่อนๆเลยเนาะมอ
อันก๊อกนี่เท่าไหร่
อันนั้น 180
เท่าไหร่ 180
นั่น90
90
90
เอา 180นี่เนาะ
อันใหญ่นะ อันใหญ่นะแน่นอนนะกินหลายคนจับอ่ะ
แน่นอน
มะอ่อนหอม
อยากลองชิมดู
อืม
มันก็เห็นเลยนะ ก็เห็นเขาถ่ายลงตลอดเลย
โอ้มันอัน
จิ้นปลามีเนอร์มีกับหมูหมูกับเนื้อ
ชิ้นปลาไม่มี
อันนี้ ลูกชิ้นนี่ใช่
เอาลูกชิ้นหมูอ่ะ
หมูก็ยาวเนี่ย
หมูอร่อยเนาะ
หมูอร่อยนะหมูน้อยอ่ะแกน้อยๆน่ะลำ
หมูอร่อยเอาแกะน้อยแกะใหญ่
เอาลูกชิ้นน้อยๆเนี่ยเนาะ
เอานี่เนาะ
เออน่ะลำ
น่ากินอันนี้น่ากิน
เอาทำแกงเขียวหวานทำน้ำยาทำอย่าง
ถั่วงอกเหรอ
ถั่วงอกถุงนึง
เป็นเอาอีหมดอ่ะ ลูกจิ้นป่ามันบูดไหมบางครั้งต้ม
เส้ นโลกเอาไหมหรือว่าเอานั่นเอาเส้นโลกอันนั้นโลกเอาเนาะเส้นใหญ่ๆโลกอ่ะ
เอาอันนั้นลวกอ่ะ อ๋อ อันนั้นก็หวานแซ่หวาน
ร้านเนาะเส้นใหญ่โลกเอาเนาะ60 บาท
อ๋อในตลาดนะ
ไม่ทองเหรอ
เอา3 เม็ดซาว
สมัยเซา อะไร อันตะไคร้ไม่ใส่เนาะ
ลูกค้าใส่
อันนี้เป็นกินเนี่ยนะ
นี่อันนี้ไงมะกรูดนี่
ตะไคร้วันนี้หัวขา
มะขามใส่
ลืม
เอา
ข้าวสารสวยๆ คนยังเข้าตลาดเรื่อยๆอยู่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ไป จ่ายตลาดมา ซึ่งไปเห็นนี้ เพื่อนคืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ย พูดไม่ถูกละ อันนี้คือ เฮปต็อป เฮปต็อปนะคะ
เนาะ
เห็นเขาโพสต์ลงทางเฟซเยอะมากเลย
ของไทยแบบของ
ก็เห็นว่า
ท็อป
เห็นเขาโพสต์ลงแล้วแบบราคาแพงอ่ะก็เลยว่าเฮ้ยอะไรคะอะไรนะเนี่ย
ไม่เยอะเหมือนกัน
พอไปเห็นในตลาดวันนี้ก็เลย
เอาใส่มันเปรี้ยวกันแต่ว่า
ลองซื้อมาลองชิมดูเลย ที่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ
อยู่ที่ห้าขอ
ล้าง 3-4น้ำแล้วเนี่ยยังไม่สะอาดเลย
เป็น
นี่มันไม่ใช่เห็ดนี่นานี่มันก้อนดินเอง
อะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลยอ่ะ เขาเรียกสามีกันนะเนี่ยก็ไม่ดีที่สักอย่างเลยแล้วเนาะ
นี่พอสะอาดแล้วน้ำใส่ขึ้นละ
สบาย
นี่ วันนี้มีเมนูหลายอย่างเลยนะ แล้วก็มี อะไรเปอร์เซ็นต์น้ำยาป่า
ขนมจีนน้ำยาป่า
ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ อาหารไทย
ตอนนี้ต้มปลาอยู่อีกอ่ะ
อันนี้ต้มปลาอยู่ค่ะ
ใส่พริกอยู่
กำลังลงมือทำอยู่นะคะ จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะต้องลองชิมอร่อยไหม
โอ้ย
ยังไม่รู้
มีแต่หลายคนถามหาสีมือเท่านั้นแหละ
โอ้โห เอ๋พูดขนาดนี้ต้องแบบ
ลืมน้ำกะทิมันเดี๋ยวต้องไปเอาน้ำกะทิหน้าน้องมัน
ต้องลองชิมดูละ นี่ล้างเห็ดก่อน
ให้สุดยอดจริงๆก็ต้องดูเหนียวเนาะ
มันต้องแบบต้องนั่นแหละต้องลองชิมดูอ่ะมันสุดยอดเหมือน พี่หอมพูดหรือเปล่าหรือว่าแค่โม้เก่งหรือว่าอร่อยจริง
อื ม เดี๋ยว นี่จะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่นี่
พริก แซ่บๆนัวๆไว้ก่อนนะคะ
ตัวใครตัวมันละ ตัวใครตัวมันละ
ว้าว ทำไมน้ำเขียวๆอ่ะ
น้ำไอ้นั่นไง น้ำใบยะนาง
น้ำอะไร อ๋อ นี่สูตรจากไหนเนี่ย
แกงเห็ดต้องเอาใบยะนาง
สูตรจาก สูตรจากไหนเนี่ย
นะ
รู้จักคนอื่นหรือว่าดูใน YouTube
ไปถามยายบ้านมา
อ๋อนี่ หน่อหวานเนาะจะต้มใส่ด้วยนะ น่ากินนะ
ต้องรอดูตอนจบ
ใช่ อันนี้ใส่อะไรไปบ้าง
ตอนนี้ใส่น้ำใบยะนางแล้วก็ตำพริกกับกระเทียมใส่ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเดี๋ยวสักพักค่อย
แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้เหรอ
ใส่หน่อแล้วก็ปรุงเครื่องน้ำด้วยน้ำนัว
น้ำนัวๆเช่น อ๋อปลาละ
ปลาละลุงหม่ำ
โอ้โหแค่เห็นผักนี่ก็ น้ำลายไหลแล้วนะฮะ โอ้โหมีผักเยอะเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
บัวละพา
โหระพา ถั่วงอกแล้วก็ผักชีอันนี้คือฝัก
ใบกระถิน
อ๋อกระถินผัก ถั่ว โอ้โหเยอะเลยอันนี้
ยังไม่ครบ ต้องมีอันชะอมอีกน้ำหมักนะ ตาชอบอ่ะ
อ๋ออัน
ไอ้ใบน่ะ
นี้คืออะไรนะ
หมูปี
หัวปีใช่เขาเรียกหัวปีคิดว่าไม่เรียกเหมือนบ้านเราเป็นไงอร่อยไหมอร่อยเหมือนที่โม้ไหม
ต้องชิมด้วยตัวเอง
ต้องลองแล้วแหละน้ำลายไหลแล้วนะคะ โอ้โหทำมาตั้งแต่เมื่อกี้
ตีนไก่เยอะมาก
ค่ะตีนไก่
ตีนไก่เปื่อยๆเยอะมากอร่อยมากไปเลยมาเลยมาเลย
ไปใส่
มาเลยค่ะทุกคนกินด้วยกัน
มาน้ำ ชิมดูนะคะนี่ ไอบีมใส่เด้อ น้ำลายไหล น่ากินมากเลย เดี๋ยวจะไปทำธุระนะคะธุระที่เรามาแม่สายเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปทำธุระตอนนี้ วิ่งก่อนเติมพลังก่อนเนาะ นี่เส้นหมี่จากตลาดนะคะนุ่มมากเลย ใช่เส้นหมี่บ้านเราไหมเส้นหมี่อันนั้นอะเส้นนี้ก็ เขาเส้น
ขนมจีน ข้าวเส้นบีบ
เขาเส้นหมี่
เหมือนกัน
ใช่ใช่หอม ว้าว ดูน้ำซุป น่ากินเนาะ อุ้ยติดมือ
ไม่ค่อยล้างเอา
ว้าว
ใส่แป้นไง
ตีนไก่ ลูกชิ้น ดูสิน่ากินมาก
กินเยอะๆตีนอร่อย
กินอร่อยนะ
วันนี้ถ้าใครกวนตีนก็เจอละ
<laughs> อู้
ตีนเรามีเยอะใส่น้ำมันอีกนิดนึงนี่น้ำมันน้อยไป
น้ำมันเหรอ
ลูกชิ้นก็อร่อย
ทำขายได้เลยนะเนี่ยเอ้ยยังไม่ได้ชิมถ้าชิมอร่อยถึงจะทำขายได้ <laughs> อู้
ไม่ใส่จานนั่นเอาอะใส่นั่นน่ะเหรอ
นี่ ได้แล้วใช่ไหมไม่ต้องใส่อะไรแล้วใช่ไหม แล้วก็ไปกินกับผัก
ชิมดูถ้าจืดก็เลยใส่น้ำปลาเอาพอยัง
เดี๋ยวค่อยไปชิม
แกงครั้งแรกนะเนี่ย
เห็ดก็น่ากิน เอาแกงครั้งแรกด้วย <laughs> จะกินได้บ่
ต้องลอง
ต้องลองต้องลองโอเค
เอา คู่กันอ่ะ
ไปเลย
เขาคู่กัน นี่ตะเกียบมาอยู่ใต้
ยั่วน้ำลายเมนูเห็ด แกงครั้งแรกด้วย มันอยู่ที่ฝีมือนะคะถ้าแกงถ้าทำอะไรอร่อยมันก็ต้องทำอร่อยตลอดอยู่แหละ ครั้งแรกคำแรก
จะลูกอะไรเลี้ยวเอาส่งไปถึงหมดเลยแล้วก็ถ้าว่าเปิ่นใครไรเปิ่นนั่นนี่ก็เปิ่นที่เอาก็ครับกล่าวว่าเอาตีปีนางปีนางก็ขายราคาเต็มขายราคาเหมือนเปิ่นขายอันไหน
ข้างในเหมือนมันมีไส้อะไรเลยอะนุ่มเนาะ
มันจะนุ่มๆกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
เนาะ เหมือนอะไรแบบ
กบกบตุบตุบอ่ะตุบตุบตับตับอ่ะ
ใช่ อร่อยนะ
ขายของมันก็อ่านเลยหมุนไปหมุนมา
ไม่แปลกเลยที่มันแพงอ่ะ
ก็ขายมันไรซ้ำเอาใจใจใจทุนหายกำไรสำไรลงทุนไหม
เนาะ ชิมดูสิ
ชะอมก็ไปกินดิบมันจะเหม็นปกโคปกแกงอะไรนี่เหม็น
ใช่ถ้า เขาแกงแบบนี้ไงเขาจะแบบ นวดเกลือก่อนถึงจะไปแกง
ป้ามันกินไม่กินเหรอ มันไม่เรียว
มีความแบบเหมือนกล้วยไม่สุกอยู่นะ
ป้ามันเจ้าไหน
ไทยให้ซุบๆทำซุปให้รีบกินนี่ก็ยังไงมันก็ผักไง
อืม คือกล้วย
แกงต้มนะกินจ้ะเก็บต้มไว้หมดสิ้น ป้าทำต้องไข่แกงจู้มันซื้อมาไข่แกงจู้เขาอ่ะเอาอย่างกินอย่าง
ติ๊กต๊อก
มันบอกที่บอกไง
ไม่แปลกเลยที่แพงอ่ะอร่อยนะ จะคนหนึ่งอร่อยอร่อย อีกแบบ
อร่อย
อือหือ ผักอะไรก็น่ากินไปหมดเลย
ดูการจัดวางไงน่ากินจัดวางเนี่ยน่ากินหมา
ใช่จัดวางแบบ เรียบเลย อืม มากินด้วยกันค่ะ ใครอยู่แม่สาย <laughs> ไม่แปลกเลยนะคะว่าที่น้องฟองอ่ะชอบประเทศไทยอีกอย่างก็ของกินเนี่ยมาเนี่ยขนาดคนเชียงตุงนะยังทำของกินอาหารไทยกินเลยนะ <laughs> ว่าข้าวซอยบ้านเราเรากินบ่อยแล้วเนาะ
ไอ้นั่นไงน้ำยากะทิก็น่ากิน
ก็เลย อืม
อะไรอ่ะ
น้อยกับที่จะอร่อยกว่า
ใช่ใช่
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานจะเปื้อนหรือเปล่า
อร่อย
เปิด
อืม
ส่วนมากจะไม่ชอบแกงเขียวหวาน
ว่ามันจัง ชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ อืม
เอาบ้าง
ถ้าแกงเขียวหวานก็
ข้าวซอยไก่
กินได้อยู่แต่ จะกินได้แบบประมาณบางเวลา
ผมอยู่แต่กินบ้าง
ใช่
หวาน
บางเวลาที่แบบเราอยากกินอะไรหวานๆหอม
กินข้าวซอยกันหน่อยพี่นาง
ไม่ต้องผ่านเลย
พี่นางเขากินน้ำยา หนูทำน้ำยาป่าหนูตักให้ หนูทำน้ำยาป่าเดี๋ยวหนูใส่ให้มา ให้มันระวังกล้อง
อืม
ๆอืม อันนี้ไม่ฝาดนะอร่อยพอกินกับอันเนี้ยน้องคิดว่าฝาด มา กินแล้วกันพี่
ข้าวอยู่
พี่หอม เดี๋ยว
ครับคู่แล้ว
แล้วนะคะตอนนี้มาถึงนักร้องชื่อเสียงดังพี่หันแรงนะคะ
เอา
โอ้โห ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
ปกติเอาไว้ที่ไหนใช่ไหม
อ๋อ
เอากัน จับจ่อง
ค่ะ รบกวนพี่เขาปะเนี่ย
โอ้
โอ้สว่างเลยบาย โอ้ยเดี๋ยวพี่ชายจะออกไปข้างนอกนะคะตอนนี้น้องหมาตื่นเต้นอะปกติเข้าห้องอาจจะตื่นเต้นแล้วนะแต่พอเจอพี่ก็ตื่นเต้นกว่า พี่แสงอ่อนอยู่ข้างนอก
ยังไม่เจอนะถ้าเจอก็จะขนาดไหน
ตื่นเต้น ปวดฉี่เลยเมื่อกี้ฉี่แล้ว โอเค เมื่ออันเฮาสองทบหบสนหันแม่นยากัน สายตาเฮาสองตุ่มใส่กันเมื่อยักตัวกัน จำเจอน้องเฮยตื่นเต้นอำจังกึดเศร้านิ่มเลยกับเจนางกอบลักลองหักภายเลียวเยาจ้า เมื่ออันเฮาสองทบหบสนหันแม่นยากัน สายตาเฮาสองตุ่มใส่กันเมื่อยักตัวกัน จำเจอน้องเฮยตื่นเต้นอำจังกึดเศร้านิ่มเลยกับเจนางกอบลักลองหักภายเลียวเยาจ้า ไว้ตาปีเข้ามา หักกูมาขอใจน้องเอาในลองมุงมองเปิงเมาปีปองเจอหูจองลองนางหักสู่ มองใจหูเจอ ลอง นางหักหักสู่ ของเราที่มาแม่สายนะคะ ก็มาร้องเพลงกันเองนะคะแล้วก็ วันนี้เหนื่อยเหนื่อยอะไรรู้ไหมเหนื่อยเพราะหลงทาง <laughs> ไปก็หลงกลับก็หลงนะคะน้ำตาจะไหล อันนี้ไปร้องเพลงที่นักร้องดังนะคะ พี่หันแดงนะคะ ก็ พี่เขาก็คือแนะนำดีมากแล้วอีกอย่างคือเพิ่งค้นพบเสียงตัวเองนะคะ ซึ่งเราร้องเพลงมาโดยตลอดเนี่ย เราร้องผิดมาตลอดนะคะ ทุกครั้งน้องร้องมาเนี่ย น้องจะแบบบีบเสียง แล้วก็แบบหลักเสียงอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่แบบเสียงตัวเองแบบเนี้ยนะ แล้วก็เพลงนี้ก็คือออกมาเป็นเสียงที่ธรรมชาติ แล้วก็เสียงของน้องบัวฟองเลย จะออกมาดีแค่ไหนก็รอติดตามรับชมนะคะทุกคน สำหรับ EP นี้ก็ จะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะ จะพาเที่ยวที่ไหนอีกก็รอติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ